อืมก็อยู่มอแต่ เก็บดิล่ะ
อะไรดอกนึง สวย อะไรดอกสวยนะครับผม
มีดอกเดียว
เพื่อนดูเดียว ที่อยู่ข้างหลัง
ผีบ้าหาเห็ด
นี่แหละดวงหน่อยคิดที่เตอร์แล้ว นี่ก็คือข้างในมันก็นี่ แดง แดงไม่ได้ แดงเบื่อ เห็นแล้ววันนี้ ขาว ขาวเถา ขาวก็เถา
โอ้เต่าตัวเขาเอา
ไม่รู้ มันกูมีหรอก เราดีกว่า มันมูหนูปั๊มทายนะว่าสุดท้ายดิ ต้องรอดูท่านะ
เก็บไปแต่ตัวทั้งพี่
ไปแล้ว เราสูตาไปดิสูไปไม่ดี เนี่ยเนาะ เลยเบิดบ่นี่ปั๊มไปดำดอกนึง
หืม เก็บดิล่ะ
ดำเห็ดดำ เห็ดดำของผมดอกนึงครับ ดอกนึงดอกน้อยดอกน้อยมันนี่ดอกน้อยมัน
มีดอกเดียว ตัวสามตัว
เห็ดรังเหลือมอันนี้เห็ดรังเหลือง
สี่ตัว พี่ดอกหนึ่งนี่
เห็ดแมนแมน
นะ
แมน
อันนี้กันตัว
อันนี้อันนี้เห็ดรังเหลือมมันทำบไดยมกินเบา
จริงก็จะเอา
ว่าไม่ทานหรอก ทานทานทาน ทานทานหมูหมูเป็นหมู
โอ้สามตัวสี่ตัว
ทานทาน เรื่องเหลือมันทำบอกกินเห็ดรังเหลือมมันทำบไดยม เห็นตัว มันแป้นทีเด้อหายหกเลย ดำมึงนอนเนี่ยเห็นบ่ เรื่องเหลือมันทำบนิยมกันดูเรื่องเหลือมนั่น
ก็พากันเมื่อล่ะ
แล้วตัววิตาใส่เพื่อตัว เอาความมาของ ของน้องอยู่จะ ทำของ
หาอย่างได้
เป็นอยู่จะเป็นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดำ เป็นโม่เสีย
นี่พอเดียวครับผม มีดอกเดียวว่ะ
ดำบ่ เล่บ่
อืม กูสองดอกอยู่เว้ย
เขาจะมาหัวเบื่อ
ถามอยู่เว้ย
เห็นหรอกินหมูด้วยหมูด้วย ทางเขาไปซื้อเฮ้ยเขาหนึ่งสามสี่เลย ทางที่เป็นคนนี้ทาหลงนี่มันเคยทาไปมึงบอก ทาได้หนิบอกเฮ้ย ดอกเดียว ดอกเดียวยัง
เห็นดอกเดียวดอกที่ทานขึ้น
ดำดำ ดำเขาเก็บทางนี้ไปแล้วเนี่ย เก็บมาแบบนี้
เลี้ยวครับ มีสองดอกอ่ะ เออ พอแล้วครับ ดอกเถา เอา
แหล่แล้ว ประมาณนี้แหล่ผม
จะดอกเถา
มันอะไรประมาณนี้น่าเลยวะ เขาก็ เขาผม ออกลายมือเนาะเขาจะใส่เขาตัว ใส่ท่าหน้าผม ตายดี ดูหลังเหลือง ดอกหลังเหลือง งัวเมย์หมดเลยเอาเอาแทงกันงัว
เราต้องเหลียต้องเยอะเว้ย
หลังเหลืองมีด้วยเห็นเห็นหนังงัว เห็นก้อนออกของขึ้นมาเลย ดังงัวเห็นดังเหลือง
พี่บ่าหาเห็ด
ทานเท่า ทานปี ทานปีเท่าทานปีเท่า
อืมเราเหยียบมุนหมดวะ
มีทางเรื่องบ่ทางง่วงบ่ เอ้า ทางงัวจ้ะ เก็บมา
เก็บดิล่ะ
ทางงัว
อ้าย
โอ้เราได้จังงัวทำไร โอ้ยเห็นเห็ดเนาะ สีต้องเก็บ นางงัวดังงัว ดังเหลือง นางงัว อ๋อ
โอ้จะอีหยัง
เหลือง เก็บมัน
นี่ดอกหนึ่ง
ที่ถิ่นนะจอที่ถิ่น
ฮะ
จอที่ถิ่นกระเป๋า
อ๋อนี่
อะไรบ่ เห็นเรื่องอะไรยุ่มเนี่ยเหรอใช่ครับ ดังงัว ไปเอาดิ
อืม
เห็ดเหลืองเห็ดดำเจ็ด นี่รถ
เดี๋ยวไปหาเขา
หาจะบ่ โอ้สิโอเคนะจ๊ะ หาจะดูก็ปะ
อืมดอกหนึ่งครับ มีดอกเดียวบัด
งามเลย
เอา
งาม
ดอกเดียวขลอ
ตามก็ตามก็ตาม อืม ผ่าน ตาดำไฟงาม
นี่ยังเล่น
กินตั้งเหล่ เรียกเรียกทายที่ไรพอท้ายจะไม่ได้ทานมันที่นี่ก่อนดี ทานไม่ลงมันก่อนดี
เอออีกตาหนึ่ง
เด็กตาหนึงครับเด็กตาหนึ่ง เด็กตาหนึ่งสวยเลย เลี้ยงเลี้ยงก่อนเลี้ยงได้.